คำเตือน คลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย และมีฉากตกใจอย่างมากและเสียงที่ดังมากๆ โปรดลดเสียงหูฟังของท่านก่อนชมคลิปนี้ โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม ENTOMBED ตอนนี้อยู่กับ AproPro กับไอโฟน
เอ็น
โฟน
เออรู้แล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เอาดูอะไรดูอะไร
มึงดูตรงนี้สะพานไบฟอสอะเมื่อทอลงมา
<laughs> ไอ้เหี้ย
สะพานไบฟอสอะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องมีฮักแบบตกลงมาจากท้องฟ้าเว้ย
มันหายไปไหน
<laughs> เอา เค อะไรก็ได้แล้วตอนนี้มา
นี่ไงเนี่ย สะพานไบฟอสไอ้เหี้ยพังหมด
คอนเซปต์เดิมนะ เกมผี
ไม่ดีหรอกเล่นๆ
นั่นแหละ มันคือสโลแกนของเรานะ โอ้โหแป๊บแป๊บโฟนขอปรับภาพก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ย เอ้ยเสียงโคตรดังเลย
เออดิ
อะไรอยู่ในเรือ อยู่ในเรือว่ะ ไอ้เหี้ยกลางสายฝนอย่างนี้ต้องเรือล่มวันพีซ
เชี่ย
อาสเกโมอยู่เมโม
<laughs> กูกำลังเสพเรื่องอยู่
เอาคาซีนเอาไฟแดงเอา เอา ตืดตืด ไอ้เหี้ยใครจูบุกไอ้สัตว์กูตกโลกโป
เอากูแหลกอะฮะ
กูตกโลก กูตกโลกกูตกโลก
เหรอ เกิดใหม่ได้ปะ
เออกู reset ได้
เมื่อกี้มันคือว่าตัวมึงตายด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เราเอาโปเรือเราล่มไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ล่มมัน
กลุ่มโจรสลัดสเปดไอ้เหี้ยเราก็
ไม่ได้ล่มมันระเบิดไอ้เหี้ยกดเอาจีทีมันดูไงก่อน
ไอ้อ๋อกด ตัวคิว
เอาจีทีไม่มีเหี้ยอะไรเลย
แต่ objective ขึ้นจุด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 
ไม่ต้องจุดๆแล้วกูเจอแล้ว เฮ้ยเชี่ย
เหี้ย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ยเราอยู่คนละที่ด้วย อะไรอ่ะ
ความหวังของเจ้าจะหายไปถ้าเกิดเจ้ามาที่นี่
เชี่ย
และนี่ก็คือตัวอย่างของการที่แบบลบหลู่สถานที่ที่หนึ่งนะครับ เชื่อไหมฝนการลบหลู่นี่เป็นสิ่งที่เรานั้นอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำหรือตั้งใจทำก็เป็นได้
กูยังไม่รู้เลยกูทำอะไรผิด
งั้นเราไปต่อกันเลยอู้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 
Damn, son, where'd you find this?
โอ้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 
บอกสมองจริงๆเหรอโป
อ้าวทำไมมึงอยู่ไกลอ่ะ เฮ้ยเจอนานิโมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึง
โอ้
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
ต้องไปสอง
ใช่
อ๋อนี่ไง
เพราะ ลองไปอันแรก
ดูสิ
กูไม่ตาย <laughs>
อี
กูไม่ตาย อ่ะ ประมาณนี้แล้วก็ทางนี้เนาะแล้วก็นี่
เออ
นี่ไงต่อ
แล้วต่อไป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 เออมึงนับจากสี่ช่องสุดท้ายตรงหน้ามึง โอเคเฮียเออ หยุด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 เออแล้วมันขวาเลย ขวาเออ แล้วกูก็ลืมแล้วตรงนี้ตรงแล้วโอ้โอเอสสัตว์
จะตาย
แล้ววะ
มึงเกิดใหม่ตรงไหน มึงเกิดโอ้ มึงเกิดอีกฝั่งเลยดิวะแล้วไงต่อเนี่ย
นี่นี่นี่มาตามมาตามมา
ไปเลย
อย่าบังดิ ช่างแม่งต้องไปตรงนี้ด้วยเนี่ย เหี้ยกูโดนกีฬาตึกวางระเบิดเตะ
เอ๊กูผ่านแล้วกูผ่านแล้วกูผ่านแล้ว เฮ้ยต้องเปิดคนละอันปะ ควยสนิมเกาะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่มันคันบังคับมันกดอะไรอ่ะ
อุ
ลานประลองเหี้ย นักรบมังกรโอ้โห
ไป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 
เฮ้ย cutscene
จะได้กลัวไป
Be not afraid
ไม่มีใครจะทำร้ายนายหรอกโดยที่สกาเลตแล้ว ก็
Green Lantern ไอ้เหี้ย Red Lantern ไอ้เหี้ยสีแห่งความโกรธ
กองไฟ จงไปสั่นกระดิ่งมาทั้งหมด5อันเพื่อฉันและฉันก็จะทำอะไรให้เจ้าแต่ก็ระวังอย่า ซัก
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีกับดักด้วยหมายความว่ายังไงนี่กูเหยียบกับดักแม่งเลย
ไม่รู้อ่ะ
What
นี่ อะไรอะโฟน
มันมีกับดักอะไรด้วยอ่ะแต่ว่า นั่นแหละช่างแม่ง
อันนี้กูงงอ่ะมันได้ทำอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง้
เฮ ย เฮ้ยสิ อะไรเฮ้ย เฮ้ย
ทำไมกูตายคนเดียววะ
เออกูออกไม่ได้ แล้วกูออกไม่ได้ด้วยโคตรเหี้ยเลย
แล้วเราก็แค่วิ่งเลยเชื่อกู
เมื่อกี้
โอ้ กำลังวิ่งกูกำลังวิ่ง stamina กูหมดไอ้เหี้ย
อ๋อ ถ้าเกิดควันดำตรงไหนเนี่ยคือมองนั้นเว้ยมันจะวาร์ปมา
And what next?
ถ้ามีควันดำนี่ไงเนี่ยมาละ
โอ้ โอ้
อ้าวโป
มึงจะกระโดดหาพ่อมึงอะ
โป
สวัสดีฮะ
โปโปโปมึงมอง
เฮ้ย
โปมึงมองตรงน้ำดิ
ไม่แล้ว
โปโปเห็นว่าด้านขวานี่กู
โอเคเหลืออีก3อันนะบ๊ายบาย
เอ้ยเหี้ย กูไปไม่ได้
ลากมาหาพ่ออ้าวไม่เยี่ยนหาคันโยกไหมหรือว่า
นี่ได้ขวาไป
ยังไงดี
ทางนี้มึงไปยังอ่ะ
อันนี้เปิดแล้วอันนี้เปิดแล้ว
มันอยู่น่ะ
ฮะ
ที่ศัตรูอยู่ด้านหน้า มันได้ยินเสียงอยู่ด้านหน้า
เฮ้ยอันนี้ยังไม่เปิดอีกเหรอ นึกว่าเปิดแล้วนั่นน่ะ
อ๋อจบแล้วเนี่ย cutscene ละ cutscene ละ
โดนผีฆ่าตายคา cutscene นี่เฮีย
โอ้โคตรเหี้ยกูโดนมา4-5 รอบแล้วไม่เอานะเอ้ยจางหาย
เฮ้ยวาววาวน้ำ เอาว่ะเหมือนเราต้องไปทางนั้นเหรอโฟน
นี่ นี่กูฆ่าตัวตาย
อะ
เดี๋ยวกูไปเกิดตรงนั้นเอง
ใช่อะโอ้ยเหี้ย
นี่ไงแล้วกูก็เกิด
มึงฆ่าตัวตายกูโดนผีฆ่าตายเหี้ย
เอ๊ะแม่งโดนไฟแต่บัต ตึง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 
ฮะ อ๋ออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ตึง ตึงตึงตึง เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูว่าไรสัตว์ไอ้เหี้ยมันต้องโดนมังกรยักษ์ไล่เด็กแน่ๆเลย
มันมีอีกทางหนึ่งอะ โอเค ให้ return ไปที่ exit the labyrinth
คิดยังไงกับการที่อยู่ปากมังกรขยับวะแล้วก็แดกเราไปเลย
เฮ้อ โฟน
อะ โอ้เหี้ยเอ้ยเอา ไปด้วย
โอ้โอ้โอ้
<laughs> เรากลับมาที่เดิมแล้ว
โอ้เรา
โอเคปะ
ต้องกลับไปที่นู่นนี่เฮีย
เสียงมันอยู่ด้านซ้าย
ว้า
อะไรวะ
เหี้ยเกิดหน้ากูเลยสัตว์
โอ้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 แล้วไปเอากูอ่ะ
ไม่เกิดตรงหน้ากูเลยยัดแม่ เข้าตะเกียงแดงเร็ว นี่ไงเปิดแล้วประตู
ถ้าใครชินเนี่ย
ชอบดีว่าแมปแนวโบราณสถานนะแล้วมีผีอยู่นั่นเด้อ
ไอ้เหี้ย Dark Souls ปะเนี่ยไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอมังกรแบบโผล่มาเป็นบอส fight อ่ะไอ้เหี้ยแต่เราไม่มีอาวุธนะต่างกันตรงนั้น
นั่นแหละที่กูกลัว เฮ้ยพูดถึงอาวุธ
ต่างกันตรงนั้นแหละ
โฟน
ใช่เหรอ ได้อะไรมาอ๋ออู้
คอน
ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยคลิกขวาบล็อกได้ด้วยอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวยังอ่านไม่จบเลยด้านบนมันมีให้อ่านอ่ะ
<laughs> ช่างแม่ง ให้บอกให้ทำลายสาม รูปปั้นเหรอนี่รูปปั้นแรกเลย
Destroy all นี่ไง
มึงอะ ใช่ปะ ใช่ปะ
ไม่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 
เดี๋ยว เดี๋ยวมีประตูหลบคืออะไร
ไม่ไม่เรา เออ
อุ้ยอ้าว fuck ฟอสซิลเอียซาวแคลเซียมคุยไปแล้ว
ไอ้เหี้ย skeleton เปล่าไอ้เหี้ยเอามันมี map เหรอ
เออ เขาบอกสีขาวคือนี่เว้ย นั่นแปลว่าจุดที่เราต้องทำลายคือข้างหน้าเรานี่เออใช่
โบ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 ดูเนี่ยเฮ้ย
<laughs> Mission fail Mission fail
โอเค
Mission fail ไอ้สัสอย่า
กู
อย่า
กูจะเอาค้อนตี
อย่า
กูจะเอาค้อนตีมันนี่อ่ะ
help me โอ้ยโอ้ไม่ stamina กูหมด เปิดประตู
มันเปิดยังไงวะเหี้ย
คลิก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 
โอเคปกติเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
อย่าได้ฟังเขาเสียงมันอันตรายอย่าอยู่นานไป
เหี้ย
คง
แอคโนโลเกียเหี้ยกับไอ้เหี้ย
อ๋ออ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ถ้าเกิดอยู่ในห้องนานไป
ว่าไง
เราก็ตายเหมือนกันนี่หว่ามันไม่ได้ทะลุเว้ยมันนี่มันเสียค่าสติด้วย โอ้เจะลุกโอ้ยเชี่ย ฮะ มิติที่ไม่มีวันสิ้นสุดเหรอกูอยู่ไหนเนี่ย กูอยู่ไหนอ่ะ เอ้า <laughs> อยู่ดีๆกูว้ามานี่เฉยเลย อีกแล้วโฟน
ประตู
มันบอกให้ทำลายรูปปั้นน่ะแล้วทำลายไงอ่ะ มีคอยไว้ทำไมเนี่ย
เออ ไม่มีค้อนไปทำอะไรวะ
เฮ้ยเหี้ยเสียงปิดร้าน โอ้รูปปั้นหายแล้วโฟน อ๋อเก็ตละ โอ้โอ้โอ้กูตายแล้วลาก่อนบาย
โอเคกูทำลายแล้ว
<laughs> กูตายแล้วลาก่อนไอ้เหี้ยอยู่หน้ากูพอดีเลยมิสเตอร์มังกร
ภารกิจอันทรงเกียรติไว้สำเร็จ
โฟกูรู้ละมันเหลืออันเดียวแล้วตอนเนี้ยไปมันซึ่ง
มันต้อง
มันอยู่ทางที่มันอยู่น่ะ
มันอยู่ขวาใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวกูไปรอมันเองมานี่ไอ้หนู
แล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยตัวบินเลยสัตว์
มันมาทางนี้ แล้วกูไปไหนไม่ได้โอ้โห จุกอะจุกอะกูจุกอะกูไปแล้วไอ้เหี้ยเจอกัน
มึงมาหากูแล้ว มึงใช้เวลาทุบนานปะวะ
จุกอะจุกอะจุกมา นานดิเหี้ยกูมาแล้วมาแล้ว
มาพร้อมกับ ซากแคลเซียมใช่ไหม แล้วมึงมาจากไหน กูตาย
ไอ้เหี้ยแล้วกูเอ้า เอ้า
แล้วมึงอะ
แล้วกูอยู่ไหนเนี่ยอ้า
โดนผีฆ่าตายเหี้ย โหกูจำแมปได้โคตรแม่นเลยเหี้ย โอ้
อิสรภาพไอ้เหี้ยหมอกแห่ง Dark Souls ไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอบอสแน่มึง หมอกไอ้เหี้ย
โอ้
เฮียมันยังคำรามอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยบอสจริงๆด้วย
โอ้ บอสจริงๆด้วยให้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย แต่กูไม่มีอาวุธ
นี่แกคิดว่าแกจะได้ออกไปง่ายๆงั้นเหรอ Stay Gatekeeper
ไอ้เหี้ยนี่ไงใช้ปืนนี่
อ๋อนี่ยิง
นี่บาลิซ่าเอ้ยยิง
มันยิงไปทางไหนของมันวะ ปิ้ว
แค่เราบังคับได้
ปิ้ว
อ๋อไอ้เหี้ยมันมีย้อย เอา
ยิงมันยิงมันยิงมัน
เอาโป เอาโปเอาบอลบัก
มันติดบั๊ก <laughs> แหลมละกูยิงหัวมันอยู่ โอ้มันกลายร่าง
ไอ้เหี้ย
<laughs> เป็นแซน
เฮ้ยโป
ว่า
กูอยู่นี่นะ
<laughs> เหี้ย
กูอยู่หัวมังกรไอ้เหี้ย
ขี้หัว เออมันหายไปไหนแล้วกูมองอะไรไม่เห็นเลย
นักรบมังกรมาแล้ว นี่เอ้ยมันโดดมาโดดตาม
<laughs> นี่คือศึกสุดท้ายของเรา เอาเป็นว่าระหว่างที่โพกันนั้นกำลังไปลากบอสมาเรามาคุยเรื่องบอสกันดีกว่าบอสนี้มีชื่อว่า
มันก็
Elder Gatekeeper of the Abyss Friend ซึ่งเป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วก็มีอยู่2ร่างซึ่งร่างแรกเป็นซากแคลเซียมที่ไม่มีเรื่องหาอะไรเลยและแถมติดบั๊กด้วยเพื่อเรายิงได้อย่างสบายส่วนร่างที่2ผมขอเรียกมันว่าซากแคลเซียมที่ถูกเผาไหม้ด้วยไฟสีฟ้าแล้วกัน ซึ่งสภาพก็ไปตามนั้นแหละมันมีความสามารถในการกระโดดที่สูงแล้วก็
กูยืนกระโดดกับมันเลย
<laughs> มีเปลวไฟที่ดูอันตรายนะโดยเปลวไฟสีฟ้าเนี่ยเป็นเปลวไฟที่แบบดูต่างจากไฟสีแดงมากซึ่งทำให้ดูเยือกเย็น แข็งแรงแล้วก็มีความรุนแรงที่มากกว่านั่นเองดูได้จาก
มาตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เอา
มันตายแล้ว <laughs> แล้วมึงไม่ลงมากูเดินมายิงตรงนี้ก็ได้ไอ้สัตว์
แล้วกูจะออกจากตรงนี้ไง
ไอ้เหี้ยหน้าจอมึงเห็นว่าเหี้ย
เหรอ
ตัวอี
กู
มึงเห็นว่าหน้าจอมึงกูเดินมายิงตรงนี้
มึงอยากรู้อะไรไหมกูกำลังพากอยู่เว้ยแล้วทีนี้บอลก็หายไปเลยเว้ยขอดูซากแคลเซียมเผาไหม้ของมันดิ
กูเดินมายิงแม่งตรงนี้เลย
<laughs> มันได้เหรอวะ
หมั่นไส้
มันได้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยไม่ลงอ่ะเออมันไม่ลงอ่ะ
เออเดี๋ยว
มันไม่ลงมากูเดินมายิงแม่งเลย
เรากลับยุคปัจจุบันแล้วใช่ไหมดูสปอตไลท์ดิเหี้ย ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3ใครก็ได้จะโปรดช่วยผมด้วยผมกำลังติดอยู่ในอันตรายโอเคแค่นี้แหละปะโอ้โหโอ้ โห
ไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้มึงเห็นมึงถ่ายมาแล้วมันเห็นกูกำลังเดินไปทางนู้นปะ
เห็นดิ มึงกระโดดจ่องจ่องอยู่อะ
เห็นกระโดด กูขึ้นไปยิงแม่ง
Board the boat แล้วไปเรือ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  <laughs> กูว่าต้องมีอะไรมางับเรือเราแน่นอนเลยว่ะโฟย
ไอ้เหี้ยมันไม่ปล่อยให้เราหรอก
มันไม่ง่ายแบบนี้หรอกเลย เอาล่ะ ตอนนี้ก็เป็นตอนจบของ chapter 1ในเกม ENTOMBED ไปเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปก็น่าจะรอ chapter 2ให้ออกมานะ
ตึงตึง ตึง
คือตอนจบนี้ระหว่างเราที่นั่งเรืออยู่ก็จะได้มี cutscene หนึ่งนะ
เฮ้ยอาซีน เหรอ
ซึ่งเป็นการทิ้งท้ายซึ่งผมจะรอดูว่ามันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่านะ
อ้าวเตะกูออกไปแล้วมันไม่มีแล้วเว้ย
<laughs> กูว่าละฟอน
ฮะ
ใครชอบอย่าลืมกด dislike กับสารโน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 นี้สุดแชร์นะฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับไปเจ้า